สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ พาเข้าเมืองวันนี้พาเข้าเมือง ตอนนี้นั่งกินกาแฟชิลๆอยู่สตาร์บัค สวีเดน ดูเครื่องหมายสตาร์บัคอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ ไม่มีอยู่นั่น สูงมาก เอ้าทำไมไม่เจอ กลับกล้องกลับกล้องก่อน เอาสตาร์บัคที่สวีเดนนะจ๊ะ นู่นเครื่องหมายสตาร์บัคหาบ่พอ โอ้สูงจริง เสื้อก็จะทิ้งไว้นี่แหละนะคะ ก็ไปกัน ก็ก้าวข้ามไปแถวนี้แหละ สวัสดีค่ะคุณมณีรัตน์พี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้าพี่น้ำผึ้งมาคนแรกเลย มาเที่ยวห้างที่เขาเรียกว่า Mall of Scandinavia เดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชม ชีวิตไม่ติดแบรนด์ครับไม่รู้จักแต่ว่าเขาก็มีแบรนด์ของเขานั่นแหละเสื้อผ้า แล้วก็ในป้าย ก็เลยว่า เนี่ยค่ะที่นี่เป็นห้างสรรพสินค้า เกือบถึงสต็อกโฮล์มแล้วนะทุกคนใกล้ๆสต็อกโฮล์มเลยเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย เวสเฟียนอะไรนี่แหละเวสเฟียน Mall of Scandinavia นะทุกคน ตึกนี้นะ ก็จะมี หลายห้างเลย พาไปชมพาไปชม สวัสดีค่ะคุณนิพาพรเห็นไหม มันน่ารักดีนะตรงนี้เป็นกลมกลม กลมกลมเป็นกระจกแล้วก็มองข้างล่างเห็น ประมาณนี้เรามีแค่1 2 3ชั้นเองนะทุกคนนะ ที่นี่3ชั้น4ชั้น แต่ชั้นจะไม่เยอะ นี่ก็ร้านรองเท้า JD Sport บ่เคยเข้า นี่ Uniqlo ใช่ไหมเขาอ่านว่า Uniqlo ไหมทุกคน เยอะแยะเยอะแยะ พาชมความเจริญค่ะ ฉลองรถใหม่ครับ ขับมาประมาณ2 ชั่วโมงนะทุกคน เที่ยวเขาเรียกว่าซูน่าจ้ะ ก่อนถึงสต็อกโฮล์มน้อยหนึ่ง อีกประมาณบ่ถึงประมาณ10 กิโลก็เข้าสต็อกโฮล์มแล้วจ้ะ ว่าย่างไปย่างมาข่อยก็สิหลงทาง ขอบอก <laughs> ไม่คุ้ม เยอะแยะนี่ไหม เขาจะเมืองใหญ่แล้วก็เมืองเจริญนะทุกคน โชว์รูมเทสลา มีโชว์รูมเทสลานะทุกคน ก็พาเพื่อนจอยแล้วก็พี่ทิพย์มาเที่ยวนะ ฉลองรถใหม่ค่ะ รอบที่แล้วไปเมืองใกล้ๆก็ชั่วโมงกว่านะ รอบที่แล้วไปเมืองใกล้ๆก็ชั่วโมงกว่า อุปซอลา บอกว่าไอประสบการณ์ขับรถออโต้ใหม่ ขับ สบายมากดีมาก เพราะว่า อย่างรถเฮาขับเข้ามอเตอร์เวย์บ่เฮากะ กดค้างความเร็วเลยบ่ต้องไปเหยียบคันเร่งอีกนะ เพราะว่าเกียร์ออโต้เฮาก็เหยียบคันเร่งก็เบรกอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าอย่าง เห็นไหมข้างนอกก็สวยนะทุกคน เมืองเจริญเมืองเจริญ แม้แถวนี้เขาจะมีแผนที่นะ เป็นแผนที่ว่าเขาสิไปใส่มาใส่นะ ถ้าหลงทางก็กดดูแผนที่นะ ว่าจะไปไหน อยากเจออะไร นี่ตรงนี้เขาจะเรียกว่านี่นะ ชื่อมัน วันนี้ร้านตัดผม เขาก็จัดน่ารักดีนะทุกคน เขาเรียกว่าเมืองซูน่านะ ก่อนถึงสต็อกโฮล์มไปน้อยเดียวฮอดสต็อกโฮล์มแล้วค่ะ น้อยเดียวก็ฮอดเมืองหลวงแล้ว แต่ว่าขับรถในเมืองหลวงบ่ปานใดดอกรถมันหลาย ทุกคนบ่ค่อยอยากเข้าปานใด ค่อยก็เว้าไปเรื่อย ไอ้เว้าไปเรื่อย <laughs> เราก็ลืม รถออโต้แม่นบ่เขาก็จะมีกด ความเร็วค้างไว้เฮาก็บ่ต้องเหยียบหยังเลยบัดนี้ จับแต่พวงมาลัยอย่างเดียว พวงมาลัยอย่างเดียว ขับรถเบี้ยวเขาก็เตือนนะ รถเขาจะเตือน ขับข้ามเลนบ่ได้ ถ้าจะเลี้ยวข้ามเลนนี่ต้องเปิดไฟเลี้ยวจังซี้นะ เพราะเขาก็จะเตือนนะ อันนี้ร้านเครื่องสำอาง น้ำหอม เลิศหรูเลิศหรู อันนี้ชั้น2นะชั้นล่างก็มีของเยอะคือกันค่ะ คล้ายๆกับห้างบ้านเฮาเลยทุกคน มีบันไดเลื่อนนะ จังเมืองที่แม่ขวัญอยู่หรือว่าเมืองข้างๆกันกะ บันไดเลื่อนก็ไม่ค่อยมีต้องเมืองใหญ่ๆจักหน่อยจ้ะ อันนี้ยูนิโค ก็รู้จักดอกได้ยินแต่เขาว่ากันนะทุกคน นี่สตาร์บัคที่นั่งเมื่อกี้นะ ก็ เพื่อนจอยก็ยังนั่งเฝ้าอยู่นะ นั่งถ่าหมู นั่งถ่าแม่ขวัญนี่แหละนั่งถ่าแม่ขวัญกับพี่อีกคนนึง ก็เอาสายช็อปมาปล่อย นี่สวยมากทุกคนโมบาย เอิ้นโมบายเนาะบ้านเฮาเอิ้นโมบายเด้เนาะ โมบายน่ารักมากทุกคน น่ารักน่ารัก เห็นไหม สวยน่ารักดี โมบายสวยๆ ข้างล่างก็มีห้างเยอะแยะ ก็จะคล้ายๆกับห้างบ้านเฮาอยู่นะ แค่แม่ขวัญบ่ค่อยได้มาเองนะทุกคน ครั้งแรก บ้านนอกบ้านนอกเขากรุงนะเทื่อแรกเทื่อแรก ร้านนี้ไม่รู้จัก
Nej, jag vet inte. Det var ju därför jag frågade.
ลดราคาบ้านนี้เขาจะเขียนว่า เรียอานะ ตัว L ตัว E แล้วก็ตัว A อันนี้เป็นโมเดลไดโนเสาร์ทองคำแต่กระดูก หน้าตาแปลกๆ หน้าตาแปลกๆ พาเที่ยวพาเที่ยว มาไกลเติบนะทุกคน ขับรถ2 ชั่วโมงเลยนะ ไกลกว่าสนามบินนะคะ แทบจะเรียกว่าแทบจะ ถึงสต็อกโฮล์มแล้วแทบสิฮอดเมืองหลวงอะนะ แต่ว่าก็ดีนะขับรถบ่เมื่อย จังเฮาขับไปขับไปตรงมอเตอร์เวย์เห็นบ่ เฮาบ่ต้องแตะเลยเฮากดความเร็วค้าง มันก็จะแล่นความเร็วนั้นตลอดนะคะ จะว่าตั้งถ้ามีรถช้าทางหน้านี่เขาก็จะลดความเร็วให้อัตโนมัตินะทุกคน นี่จะมีรถทั้งหน้าเขาจะลดความเร็วอัตโนมัติเลย ว่าให้ฟังบางคนเขาก็จะขับกันมาโดนแล้วแหละ แต่ว่าแม่ขวัญกับเพิ่งเคยขับไง เลยเว้าประสบการณ์ให้ฟัง มันดีมากบ่เมื่อยเลย ลดความเร็วแล้วเฮาก็ ตีไฟเลี้ยวแซงกันบ่พอตีไฟเลี้ยวออกมาอีกเลนหนึ่งนะทุกคน เขาจะเร่งความเร็วขึ้นเองนะ ขึ้นซ้ำกับความเร็วที่เฮาตั้งไว้ แล้วอากะกดเพิ่มความเร็วได้ ขับรถด้วยการกดนะ ระบบอัตโนมือเลยบัดนี้ พอความเร็วค้างเขาก็กดกดกดขึ้น เป็นความเร็วเพื่อเฮาแซงแซงแล้วก็ค่อยกดกดกดลงนะด้วย ระบบสัมผัสด้วยนิ้วนะ ออโต้รุ่นนี้ดีมาก สวัสดีค่ะ คุณป้าจันหอม สวัสดีครับ เด็กๆอยู่บ้านนะ สตาร์บัค ที่แม่ขวัญสั่งแก้วละประมาณ <coughs> 50 ถึง 60 โครนนะ อย่าง 60 ก็ ประมาณแก้วละ180นะจ๊ะ นี่แหละประมาณละแก้วละ180นะ 50 60 ที่แม่ขวัญสั่งแล้วก็กับอันแซนด์วิชอันนึงนะ แซนด์วิชมันจะเป็น แป้งทั้งกรอบๆแป้งข้างล่างนุ่มๆนะ แล้วก็มีชีสข้างใน แล้วก็มีอัน หมูแฮมข้างในนะ ไอ้นี่เหมือน ร้านของเก่า มัน second hand เลย แม่นบ่ ไม่รู้นะข่อยบ่เคยมา น่าจะใช่ แต่ว่า second hand ในห้างก็น่าจะแพงอยู่นะทุกคน ไม่รู้ข่อยเดาเอานะ ห้างเยอะแยะ ห้างเยอะแยะ พาชมความเจริญนะ Calvin Klein ทุกคน อันนี้ Calvin Klein โอ้ยลด 50% เลยนะคะ บ้านนี้ถ้าเสื้อผ้าลดราคาลดคักลดแน่นะ เขาจะลด 50 แล้วก็บางเทื่อลดถึง 70% นะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะทุกคน ที่นี่นะ ลด 50 ถึง 70% นี่เรื่องธรรมดามาก นี่ร้านขายที่นอน ราชาเตียง คุงแซงแปลว่าราชาเตียง ราชาเตียง <laughs> อย่างพวกที่นอนนี่ก็ลด 50% โอ้โห ทุกคนแค่ปลอกหมอนน่ะ อันละปลอกหมอนอันละ100 คนอันละ300 300กว่าบาท 300กว่าบาท โพดโพบักโม่บักแตก อันนี้ร้านโอเรน อยู่แถวบ้านแม่ขวัญบ่มีนะร้านนี่จะมีเมืองใกล้ๆสต็อกโฮล์มเมืองใหญ่ๆจักหน่อยนะร้าน เขาจะเอาของหลายๆยี่ห้อมาขายแหละทุกคน ในร้านจังซี้ ข้อยก็ย่างไปเรื่อย อันนี้ร้านของเล่นเด็กน้อย Leksaker นี่ร้านของเล่นเด็กน้อย สไปเดอร์แมนด้วย ไหม ห้องน้ำนะ น่ารักมาก ห้องน้ำเขาก็น่ารักมากนะ เป็นไม้เข้าไป ร้านนี้ก็ ชื่อนั้นนะ แถวบ้านบ่มีนะ ทุกคนบ่คุ้น แถวบ้านบ่มี เป็นพวกขายอุปกรณ์ปีนเขาเนี่ย เดินป่าเนี่ย โอ้ย เสื้อแขนยาวแดง <laughs> มีเสื้อแขนยาวแดงกัน เฮ้ย อันนี้แปลกๆทุกคน นี่เป็นโต๊ะ นั่นเป็นร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟมีของกินนำ มีหยังซี้นำ เป็นโต๊ะแบบสามชั้นนะทุกคน มีเก้าอี้แล้วก็มีโต๊ะยื่นๆออกมา แบบแปลกๆนะ แถวบ้านข่อยบ่มีนะ บ้านนอกเข้ากรุงของแท้ โอ้โห มีเบียร์ด้วยนะ เมาๆมานี่ หัวทิ่มลงมาจากเทิงๆเลยนะ อยากกะเวทีเบิ่งหยังนี่นะทุกคนเบิ่ง เขาก็จะนั่งกันอย่างนี้ นั่งเป็นชั้นๆกัน เห็นไหม ดีไซน์เขาก็แปลกๆตาไปนะทุกคน อุ้ย <coughs> ร้านนี้ด้วย มื้อแลงว่าสิไปกินชาบูที่อยู่ร้านนี่นะ ร้านชื่อนี่แหละ ร้านอ่านว่าพงหรืออ่านว่าปอง ปอง พงหรือปอง นะ ว่าจะไปกินอันชาบูกันนะ ร้านนี้แหละ แต่ว่าอยู่อีกเมืองหนึ่งนะ จะไปกินกันอีกเมืองหนึ่ง แล้วที่นี่ที่ไหนเดี๋ยวเบิ่งนะ เป็นไฟแล้วก็มีที่นั่ง นี่ เป็นที่นั่งโล่งๆแบบฮารูฮาราเฉยๆนะ แต่มันน่าจะของร้านนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะสุดเทิงๆนั่นแหละทุกคนอาจจะมีแค่3ชั้นนะ นี่ก็จะเป็น เอ้า ฟองนี่ก็มี อันนี้เป็นแบบจานด่วน อันนี้เป็นร้านอาหาร เขาแบบว่าบุฟเฟ่ชาบูนะ จะไปกินกัน แล้วก็เขาบอกว่าเป็นมีติ่มซำนำก็เลย อุ้ยไงขาติ่มซำนะ ชอบมาก เลยรีบเลย ก็เลยมากันนะ ก่อนเพื่อนจอยจะกลับไทยนะคะ เพื่อนจอยจะกลับไทย แต่ว่า บินไปลงญี่ปุ่นก่อนนะ เพื่อนจอยจะไปเที่ยวญี่ปุ่น ก่อนสักหลายวัน แล้วแต่บรรยากาศละวะ เพื่อนจอยจะไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปซื้อขนม ไปดูของมือสองญี่ปุ่นนะ เขาบอก ฉายเดี่ยว เพื่อนจอยฉายเดี่ยว ไปญี่ปุ่น แต่ฝากเงินไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ฝากเงินไปเรียบร้อยแล้ว ฝากไปซื้อของญี่ปุ่นนะ ทุกคน จอยจะบินไปลงที่ญี่ปุ่นนะ แล้วก็ค่อยบินกลับไทยนะ ตั๋วกลับไทยก็เลยยังบ่ทันได้จอง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะ แต่จองแล้วมั้ง แต่ว่าตั๋วกลับสวีเดนยังบ่ทันได้เบิ่ง ยังบ่ทันได้จอง ไปญี่ปุ่นก่อน เขาจะแบกกระเป๋าเปล่าไปนะ เอากระเป๋าน้อยใส่ในกระเป๋าใหญ่ไปญี่ปุ่น กระเป๋าน้อยใส่ในกระเป๋าใหญ่ไปญี่ปุ่น ไปขนของญี่ปุ่นนะ ขนของญี่ปุ่น โอ้ย ร้านขนมนะทุกคน อันนี้เป็นยี่ห้อช็อกโกแลตที่แบบว่าเป็นที่นิยมใน ที่นิยมในอันสวีเดนนะ ขนมช็อกโกแลตลินด์ สวยมาก เป็นช็อกโกแลตที่คือว่าเป็นที่นิยมแล้วก็ค่อนข้างแพงนะ แถวบ้านบ่มีเลยค่ะต้องเมืองใหญ่ๆจั่งซี้นะถึงมี แถวบ้านบ่มีร้านจั่งซี้นะ แต่ว่าเขาจะเป็นแบบกล่องๆขายตามห้างเลย เป็นขนมขายที่ห้างเลยนะทุกคน เขาจะเป็นกล่องสำเร็จรูปจั่งซี้นะ ขายอยู่ห้าง ที่เป็นแบบร้านของเขาโดยเฉพาะจั่งซี้อะบ่มี ส่วนมากจะเป็นกล่องๆวางขายอย่างเงี้ย แต่ว่าสีชมพูอ่อนๆนี่บ่เคยเห็นนะทุกคน เห็นแต่แดงๆ แดงๆกับร่วม รักมาก อันนี้ร้าน สำหรับนักสกี ยากงยักก้า ยากงยักก้า เสื้อแขนยาวนะ เสื้อแขนยาวหน้าหนาวใส่เล่นกีฬา สวัสดีค่ะคุณนางสวีเดนสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณมายุรี เราบอกไปแล้วเนาะราคากาแฟ เพื่อนอีกคนเพิ่นสั่ง หยังก็มัทฉะ มัทฉะลาเต้หยังประมาณนี้แหละ เป็นแบบชาเขียวเนาะ ชาเขียวนมอะไรเงี้ย อุ้ยหอมละมุนดีนะทุกคน นู่นน่ะ ถือว่ากว้างเลยนะทุกคน กว้างขวาง กว้างขวาง กว้างเลย อ๋อ นี่ไง ตอนเฮายางฟังนั่นมันบ่ได้ทายนะทุกคน ชื่อร้าน ปีโรโมด้ากับ แจ็คแอนโจเนตป่ะ แจ็คแอนโจน คอยก็อ่านไปเรื่อย เขาก็จะมีลดราคาบ้างนะ MQ มันเป็นอย่างนะครับ เฮาชีวิตบ่ติดแบรนด์นะ บ่รู้จัก <laughs> บ่รู้จัก ร้านเลโก้เฉพาะก็มีนะ เลโก้เฉพาะเลย พอมาเมืองใหญ่ๆนะ ของเขาจะแบบ ละเอียดขึ้น นี่รองเท้าร้านนี่ รองเท้าดีนะร้านนี้ แพงเลยแหละ คู่เป็นพันขึ้น คู่ประมาณ 3,000 อัพนะ นี่ร้านโปโล ร้านโปโล สวยดี สวยดีในป้ายเขา ฮูโก้เหรอ แบบว่า ร้านหน้าตาบ่คุ้นก็จะเยอะนะ เพราะว่าแถวบ้านแม่ขวัญก็ถือว่าบ้านนอกก็จะบ่มีหลายอย่างซี้นะทุกคน ห้างก็จะเล็กๆกว่านี้นะ กำลังสิถามว่าเขาขายหยังร้านนี้เขาขายเหล้า หรือเปล่า บ่แม่น แต่หอมหอมกาแฟ นี่ ร้านแกลนนะทุกคน 50% เลย 50% สวยๆ อยู่ในสวีเดนก็ถือว่าเป็นของแพงนะร้านนี้ก็ของแพง แล้วก็ คือหน่อยเท่าร้านนี่ หลงเหลงเครื่องประดับ นะ ATM นะ ทั้งสั้นนี่น่าจะมีหม่องเดียวนี่แหละ นี่ก็เป็นห้องน้ำแล้วก็มีตู้ ATM นะคะ แบงก์กมอดนะ มีทั้งฝากเขาแล้วก็ถอนออกนะ ตู้ ATM น่าจะได้ทุกยี่ห้อ น่ารัก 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 สตาร์บัค สตาร์บัค <coughs> ยังบ่รอบนะ ก็จะมีพี่ที่แกชอบ ของนู่นนี่นั่นซาร่าเนี่ยอย่างเนี้ยแกก็จะไป ช้อปปิ้งแล้วนะบ่เห็นแกนะโอ้มีร้านแมงโก้ด้วย ฟังนี่บ่ได้ย่าง พอย่างบ่ไหวแล้ว <laughs> ย่างบ่ไหวแล้วนะ อีโมบายนี่ก็น่ารักนะทุกคน คือของไม้ไผ่สานบ้านเฮาเลย นะ คือไม้ไผ่สานบ้านเฮาเลยเห็นไหม น่ารักมาก เยอะแยะเยอะแยะ ถือว่าเจริญมาก <laughs> บ้านนอกเข้ากรุงของแท้ เห็นไหมร้านนี้ก็น่ารัก ฝรั่งทำงานนะจ๊ะวันนี้นะ คุณมณีรัตน์นะ เลยมากับเพื่อนๆสาวๆ โอ้แม่เนี่ยคุณนาง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หนูพวงสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณดอกไม้ทะเลแจกันสวัสดีค่ะ ดอกไม้ทะเลทรายแจกัน สวัสดีค่ะ คุณชาลิวัน พามาชมอะไรสวยๆนะจ๊ะวันนี้ มาเที่ยวมาเที่ยวมานี่เข้าเมือง บ้านนอกเข้ากรุง วันนี้บ้านนอกเข้ากรุงนะจ๊ะ ของแท้เลย บ้านนอกเข้ากรุงของแท้ค่ะ ได้รถใหม่มาเที่ยวไกลเลยวันมื้อก่อนนี่ เข้าไปอุปซอลามาขับรถชั่วโมงกว่า มื้อนี้มาเกือบถึงสต็อกโฮล์มค่ะ ขับรถมา2 ชั่วโมง ลองรถใหม่ลองรถใหม่ <laughs> รถใหม่ขับดีมาก ขับง่ายทุกคนออโต้ ข้อยขับออโต้จักคันนี้เปลี่ยนถ้าไปขับธรรมดาข้อยสิขับเป็นบ่ดอก <laughs> สวยๆเมืองเขาเจริญ มันเป็นบ้านนอกเข้ากรุงของแท้ จะ พาชมกันประมาณนี้ค่ะ ที่ สแกนดิเนเวีย mall มอไม่ใช่มอ mall แม่นบ่ super mall จังซี่นะ mall ห้างสรรพสินค้า Mall of Scandinavia นะทุกคนนะ ใหญ่แล้วก็กว้างมากที่จอดรถก็ฮารูฮารา เพื่อนจอยมีบัตรสมาชิกของที่นี่นะ ก็จะจอดรถได้ฟรี4 ชั่วโมง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ค่ะ คุณมณีรัตน์เดี๋ยวต้องกลับบ้านค่ะ สวัสดีค่ะพัชรินสวัสดีจ้า อ๋อ แอปช่วยได้ค่ะ หน้าใสเพราะแอปไลฟ์สดค่ะ แอปไลฟ์สด ปกติกันหนาปกติแม่ขวัญละจ้ะ ตอนนี้แอปไลฟ์สดก็จะ หน้าตาดีหน่อยนึง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ พี่หนูพวง ขอบคุณมากค่ะ หนุ่มๆก็อยู่บ้านจ้ะมื้อเช้าพาออกไปเที่ยวแล้ว หลานชายเจ้าก็แล่นท่วนๆๆเลย ไส้หน่อยไส้ใหญ่กับยางน้อยดอยดอยน้ำก้น ไส้ใหญ่ อุ้ยแถวนี้ไม่มีหิมะเลยนะทุกคน แต่ว่าบ้านแม่ขวัญยังเป็นน้ำแข็งยังเป็นหิมะอยู่ ไส้ไงหนาวกับมาขอเกาะแม่ <coughs> ให้แม่อุ้ม แล้วก็จะมีน้องเซียน่ามาอยู่ด้วย มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะ ตอนนี้อยู่บ้านก็จะมีสามนอค่ะ สามนอ แต่ว่าน้องเซียน่าบางทีก็แกล้งฝรั่งค่ะ เพราะว่าฝรั่งอยู่บ้านกับเด็กๆใช่ไหม ก็จะฉี่มั่งอึมั่งให้ฝรั่งเก็บประจำ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็พามาเที่ยวไกลไกลเติบ โอ้ ขับรถ2 ชั่วโมงกับธรรมดาค่ะทุกคน ได้อยู่ รถเกียร์ออโต้ขับง่าย ขับง่ายสบายจ้ะ โอเค วันนี้ก็พามาชมสวยๆ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ ค่ะ ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนจ้า ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ บ๊ายบาย